สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านตูมอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในหมู่บ้านของบ้านตูมอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ผ่านอบต.ตูมมาแล้วนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลตูม นี่คือบรรยากาศภายในหมู่บ้านของบ้านตูมตำบลตูมอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ ขวามือนะครับเป็น ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลตูมนะครับขวามือเมื่อสักครู่นี้ ขออภัยนะครับครั้งแรกที่บอกว่าอยู่ซ้ายมือไม่น่าจะใช่หรืออาจจะใช่เขาย้ายออกมาผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เอาเป็นว่าอยู่ตรงขวามือตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลตูมนะครับ ซ้ายมือตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนมัธยมนะครับ น่าจะเป็นโรงเรียนประจำอำเภอนะครับประจำตำบลนะครับขออภัย ชื่อโรงเรียนบ้านตูมนะครับ โรงเรียนบ้านตูม มีสถานีตำรวจนะครับตรงนี้สถานีตำรวจภูธรตูมนะครับ มีสถานีตำรวจด้วยนะครับหมู่บ้านนี้ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของบ้านตูมตำบลตูมอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ